แฮชแท็กพิมรี่พายดังข้ามคืน ชื่นชมควักเงินกว่าครึ่งล้าน ช่วยเด็กดอยหมู่บ้านไร้ไฟ ไร้ความฝัน 9 มกราคม แฮชแท็กพิมรี่พายกลายเป็นแฮชแท็กที่ขึ้นทวิตเตอร์ไทยเทรนด์อันดับหนึ่งข้ามคืน หลังจากพิมรี่พายเจ้าของเพจเฟซบุ๊กพิมรี่พาย แม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง ได้โพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า สุขสันต์วันเด็กพิมรี่พายจัดใหญ่ให้น้องบนดอยสูง ซึ่งเป็นคลิปที่เปิดเผยการเดินทางไปที่หมู่บ้านแม่เกิบ ตำบลนาเกียน อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อนำของไปแจกให้เด็กๆ แต่เมื่อพิมรี่พายพบว่าความเป็นอยู่ของเด็กๆที่นี่ ยากลำบากครูบนดอยบอกว่าเด็กๆไม่มีความฝัน ได้แต่ใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆ เพราะมองภาพไม่ออกไม่มีใครเรียนจบชั้นม.ต้นเลยสักคน และที่ทำหลายคนจุกอกเมื่อพบว่าอาหารพิเศษของครอบครัวเด็กผู้หญิงคนหนึ่งคือแกงที่ทำจากหนู ปรุงด้วยเกลือ ผงชูรสและพริก ส่วนอาหารปกติคือน้ำพริกที่มีพริกผสมผงชูรสและเกลือ ไว้คลุกกินกับข้าว และไม่เคยกินไข่เจียว จากนั้นพิมรี่พายจึงทำการปรึกษากับทีมงานว่าจะทำอย่างไรที่จะช่วยให้ชีวิตเด็กๆดีขึ้น พร้อมทุ่มเงินกว่า 5.5 แสนบาท เพื่อนำแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมาติดตั้ง ซื้อโทรทัศน์ จัดหาอุปกรณ์สร้างแปลงผัก และสิ่งของอุปโภคบริโภคต่างๆ เพื่อที่เด็กๆและชาวบ้านจะใช้ประโยชน์ต่อไปได้ ทั้งนี้คลิปดังกล่าวทำให้หลายคนชื่นชมพิมรี่พายเป็นจำนวนมาก ที่เธอแม้จะเป็นเพียงแม่ค้าออนไลน์ แต่ก็ยังมองเห็นปัญหาและใช้เงิน 5.5 แสนบาท ช่วยพัฒนาหมู่บ้านบนดอยได้อย่างตรงจุด พร้อมพูดถึงความเหลื่อมล้ำของสังคม และตั้งคำถามไปถึงหน่วยงานราชการและการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาล ขอขอบคุณข้อมูลจากสนุก .com ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารานิวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ